เป็นสมาชิก Bartercard มา 8 ปีแล้วครับ Bartercard สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผมนะครับ แล้วก็ส่วนที่2เนี่ย Bartercard เนี่ยผมสามารถลดรายจ่ายได้จากการใช้ Bartercard Trade บาทที่ใช้เนี่ยสร้าง Exhibition สักงานหนึ่งเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ส่วนของ Bartercard เนี่ยเพื่อมาเป็นส่วนในการลดค่าใช้จ่ายได้นะครับ และส่วนที่ 2 เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ชีวิตของผม ผมได้ assign ให้กับพนักงานท่านแรกนะครับ ที่หาในการจัดซื้อสินค้าเกี่ยวกับ Bartercard ทั้งหมด ซึ่งผมมองว่าการทำงานร่วมกับ Bartercard ของผมเนี่ยไม่ใช่เป็น คู่ค้า กัน แต่ว่ามองในระบบเป็น partner ทางธุรกิจ ซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมค่อนข้างประทับใจบริษัท Bartercard มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหาลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสื่อต่างๆนะครับ ทาง Bartercard เนี่ยแทบจะทำให้ผมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมท branding ด้วยนะครับ หรือว่าในการประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะครับ
ปัจจุบันนี้ก็เป็นสมาชิก Bartercard มาทั้งหมด 9 ปี ผลประโยชน์ที่ได้รับจาก Bartercard นะครับ Bartercard ก็จะเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะครับ ที่จะส่งเสริมให้บริษัทของผมหรือธุรกิจของท่านเนี่ย บริหารเงินสดกระแสเงินสดได้ดียิ่งขึ้น อันแรกเลยคือผมก็ไปใช้ในการทำของพรีเมียมทำการตลาดของผมนะครับ 2 ก็ปฏิทินนะครับ ก็มีการทำปฏิทินไปแจกลูกค้า ใช้ในไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของผมนะครับ ก็ได้แก่ผมไปพักตามโรงแรมต่างๆนะครับ ตามรีสอร์ทต่างๆ สิ่งที่ได้ตามมาคือโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะครับทำให้ผมได้มีช่องทางการขายใหม่ๆ เกิดขึ้น ถ้ามองแล้ว ทำงานร่วมกันกับ BDM ได้ดีๆ ผมว่าจะช่วยทำให้ทุกท่านนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย ทุกท่านที่ทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับธุรกิจที่ทุกท่านดูแล ให้เวลากับมัน ผมว่ามันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกท่านได้นะครับ เหมือนกับที่มันก่อให้เกิดประโยชน์กับบริษัทผม ผมประทับใจก็คือว่าการบริการของ Bartercard นะครับ ก็ช่วยแนะนำนะครับสินค้าที่คิดว่ามีประโยชน์กับบริษัทผม
ก็มีในเรื่องของการระบายสต็อกสินค้าในเรื่องของการจัดการสินค้าคงเหลือนะครับนั่นคือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของการขยายฐานลูกค้าใหม่ เรื่องที่ 3 ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องที่ 4 ก็คือเป็นเรื่องของ trading tip ในเรื่องของการที่อาจจะมีซื้อสินค้ามาแล้วแปลสภาพเป็นเงินสด คือ 2 ส่วนแล้วกันก็คือในส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับเป็นเรื่องของที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการใช้ส่วนตัว มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ซึ่งผมว่ามัน ตีเป็นมูลค่าไม่ได้ ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของผมนะ คือในเมื่อเราใช้บริการแล้วเราต้องคิดว่าการใช้บริการ Bartercard จะมีผลกับธุรกิจเราได้อย่างไร คือกลยุทธ์เราเป็นยังไง เราจะมีการจัดการอย่างไร แล้วก็เราจะมีการใช้บริการของ Bartercard ให้เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยมันไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร แน่นอนอยู่แล้ว คนที่ใช้บริการนี่คือในเรื่องของการประหยัดเงินสดเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่ 2 ก็คือ Bartercard มีกลุ่มลูกค้ามากเพียงพอที่จะทำให้ระบบ barter เนี่ยมันมีความสมบูรณ์แบบในการใช้งานจริงๆ
การทำ Bartercard เนี่ยจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เงินสดในชีวิตเราก็คงต้องแบ่งสองส่วนนะฮะมีความสุขทั้งธุรกิจด้วยแล้วก็มีความสุขทั้งทางด้านครอบครัวด้วย ก็ในส่วนหนึ่งเราก็มีไลฟ์สไตล์นะที่จะพา ลูกน้องไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวผมเชื่อว่ามันเป็นการต่อยอดธุรกิจนะฮะประหยัดเงินสดเราก็ได้รู้จักเพื่อนใน networking บ้างเมื่อเราตัดสินใจที่จะเป็นสมาชิกนะฮะก็คือร่วมธุรกิจด้วยกันเราก็ต้องใส่ใจซึ่งกันและกันมันช่วยประหยัดเงินสดนะฮะแล้วก็ช่วย cash flow นะฮะที่สำคัญที่สุดคือระบบหมุนเวียนเงินสดเนี่ยให้คล่องขึ้น